สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 เมษายน 2568 นะคะแม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่อง เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของ 4 เซียน แล้วก็มีของแอดอ้อยพารวย แล้วก็ของอาจารย์ไสวอยู่ในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้แม่เพ็ญและทั้ง 6 สำนักด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ยังบ่มีลาวเนาะ ลาวเป็นของเป็นมื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นวันจันทร์ถึงค่อยมีเนาะ แต่ว่าหลังจากที่แม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกทั้งหมดให้กับ FC ทางช่องแล้วเนาะ แม่เพ็ญก็ได้แนวทางรัฐบาลไทยของแอดอ้อยพารวยมาแล้วนะคะ แล้วก็ของหลวงพ่อสระแก้วนะคะ เลขวิ่งรูดล่างแม่นๆนะคะ มาฝากมาตอน FC ทางช่องเป็นคลิปสุดท้ายหลังจากที่ลงแนวทางฮานอยหมดครบหมดให้แล้วเนาะ จะได้นำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยต่อเด้อจ้ะเนาะ <coughs> เฮามาเบิ่งผลงานของหกอาจารย์หกสำนักเมื่อวานนี้กันก่อนว่าเป็นจังไดแน่นั่นค่ะ เฮามาเบิ่งของนอยพิเศษเมื่อวานนี้ผลนอยพิเศษออกบน 379 ล่างออก 71 ส่วนผลของฮานอยปกติบนออก 508 ล่างออก 05 และฮานอย VIP บนออก 924 ล่างออก 40 นะคะ ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้วิ่งรูด 8 กับ 5 มา ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ จับคู่บ่ติดศูนย์ ถ้าติดศูนย์จะได้บนล่างของนอยปกติ แอดอ้อยเมื่อวานนี้เด่น 4 รอง 6 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น ส่วนตัวจับคู่เข้า 2 ฮานอยนะคะ มาที่ 4 40 ล่างของนอย VIP แล้วก็ 42 เลขออก 24 ล่างของนอย VIP บนของนอย VIP นะคะ นี่ค่ะ ก็เข้าตัวจับคู่เข้า 1 ฮานอย ส่วนชุดวินเข้าเพิ่มอีก 1 ฮานอยเป็น 2 ฮานอยนะคะ อะไรล่ะลูก ส่วนเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 6 กับ 7 มาที่ 7 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะเมื่อวานนี้ ของเซียนโคราช 9 กับ 7 มาทั้งสองตัว 97 มาด้วยกันเลยเนาะ แล้วก็จับคู่เข้าชุดรอง 1 ฮานอยก็มาที่ฮานอยพิเศษนะคะ 7 ไม่ใช่ 7 ฮานอยพิเศษนะคะ เลขออก 71 ตรงๆ เนาะ ตาลายฟางสิเหลียวเบิ่ง สิสั่งน้ำเขาเจ้าค่ะ สั่งน้ำไปลงวัดนะคะ ลืม ย่านเขาเจ้าไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ FC ค่ะ มาต่อค่ะ ไปสั่งมาแล้วค่ะ ไปส่ง ไปลงวัดบ้าน 20 เอาไปลงวัดป่า 20 นะคะ กะอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะ ทำบุญเล็กๆ น้อยๆ แต่ละมื้อแต่ละวันไปสะสมไปเนาะค่ะ FC เฮา อ่ะ มาต่อค่ะ ของเซียนอุดร เมื่อวานนี้ เด่น 1 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว แล้วก็จับคู่เข้าที่ 17 เลขออก 71 ล่างของนอยพิเศษนะคะ ของพี่ประหารวิ่งรูด 3 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 2 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ อ่ะ เรามาเอาฮานอยของวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 กันต่อเลยเนาะ ฮานอยรวมของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่าง เด่นที่ 4 รอง 0 นะคะ วันนี้ชุดวินมี 0 1 2 4 8 9 จับคู่ 01 02 03 04 43 45 47 และ 48 เน้นที่ 03 04 43 47 แล้วก็ 48 ส่วนชุด 3 ตัวบน 642 904 603 แล้วก็ 802 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ ของแอดอ้อยทำผลงานจับคู่เข้า 1 ฮานอยเด้งบนล่างนะคะ ฮานอย VIP ส่วนถ้าจับชุดวินก็จะเข้า 2 ฮานอยนะคะ มาฮานอยปกติกับ VIP นะคะ วันนี้ให้มาใหม่แล้ววิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 0 ชุดวินมี 0 1 2 4 8 9 จับคู่ 01 02 03 04 แล้วก็ 43 45 47 48 เน้นที่ 03 04 43 47 และ 48 ชุด 3 ตัวบนมี 642 904 603 แล้วก็ 802 นะคะ อ่ะ มาเอาของอาจารย์ไสว สำหรับแนวทางของอาจารย์ไสววันนี้นะคะ วิ่งรูดบ่ได้ให้มาเนาะมื้อนี้เนาะ จับคู่ให้เลยก็คือ 67 69 60 62 79 70 72 90 92 และ 02 ส่วนชุดกันมี 12 กับ 19 นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้บ่ให้ตัววิ่งตัวรูดมา จับคู่มาให้เลยค่ะ ก็คือ 67 69 60 62 79 70 72 และ 90 92 02 ชุดกัน 12 กับ 19 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ เวลาแม่เดี๋ยวเพิ่นจ่ายให้ จ่ายพร้อมของเพิ่นเอง นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปต่อนะคะ มา เฮามาต่อที่ฮานอยรวมนะคะ ของพหัส Channel วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 8 จับคู่ชุดเน้นมี 21 23 28 แล้วก็ชุดรองมี 81 83 แล้วก็ 87 นะคะ วันนี้เนาะ ฮานอยรวม ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดมาหนึ่งตัว มาตัวรองนะคะ ของพหัส Channel แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า ส่วนมื้อนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 21 23 28 แล้วก็ชุดรอง 81 83 และ 87 นั่นเองค่ะเนาะ มาต่อที่ของเซียนอุดรค่ะ ลาว ขอโทษ ลาวว่าซั่น ฮานอยรวมของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดให้มาบนล่าง 2 กับ 4 จับคู่ให้มี 20 21 40 แล้วก็ 41 นั่นเองค่ะเนาะ ของเซียนอุดรวันนี้นะคะ ส่วนเมื่อวานเซียนอุดรให้มาวิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรอง แต่ว่าจับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยนะคะ มาที่ 17 เลขออก 71 ล่างของนอยพิเศษ 1 ฮานอยเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดบนล่างมาที่ 2 กับ 4 จับคู่ 20 21 40 แล้วก็ 41 นะคะ อ่ะ เฮากลับมาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ ฮานอยรวม ของพหัส Channel และเซียนอุดรเนาะ โอเคนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราช สำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 8 รอง 9 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 81 82 83 84 แล้วก็ชุดรองมี 91 92 93 แล้วก็ 94 นั่นเองค่ะ เซียนโคราชวันนี้มี 8 คู่นะคะ เน้น 4 คู่ รอง 4 คู่เนาะ ส่วนเมื่อวานเน้น 3 คู่ รอง 3 คู่ ก็วิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะ ทั้งตัวเน้นและตัวรอง จับคู่เข้าที่ 71 ชุดรองล่าง ฮานอยพิเศษเข้าตรงๆ นะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้นก็จะมี 81 82 83 แล้วก็ 84 ชุดรอง 91 92 93 แล้วก็ 94 นั่นเองค่ะ เอามาต่อสุดท้ายท้ายสุดปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดฮานอยรวมเด่น 1 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 12 18 19 ชุดรอง 43 48 และ 49 ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ให้ 70 60 เลขออก 0508 ฉุยไปอันละแต้ม แล้วก็ 71 เนาะ โอ้ ข้าม ก็เลยจับคู่บ่เข้าค่ะ วันนี้ให้วิ่งรูดมาใหม่แล้ว เด่น 1 รอง 4 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 12 18 19 แล้วก็ชุดรอง 43 48 และ 49 นั่นเองค่ะ อ่ะ ครบหกสำนักนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีของ 4 เซียน แอดอ้อยพารวย แล้วก็ของอาจารย์ไสวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญรัวๆ ด้วยนะคะเนาะ ผู้ใดอยากจะเข้าไปซิมรสชาติส้มตำแซ่บๆ นัวๆ นะคะ ก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิป ลองร้านเนาะ นี้ลองเบิ่งว่าจะแซ่บจะนัวบ่เนาะ จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ มีครบทุกตำนะคะ ตำไทย ตำลาว ตำมั่ว ตำซั่วนะคะ แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางฮานอยรวมของหกสำนักวันนี้นะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า แม่เพ็ญขอให้ทั้งผู้ให้และผู้รับโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ได้รับแต่สิ่งดีๆ ทุกๆ มื้อทุกๆ วันเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ